สวัสดี เอฟ ซี นะคะทางแฟนช่องแฟนเพจนะคะวันนี้ก็นะคะมางานบวงสรวงนะคะซึ่งอาจารย์สมเพชรนะคะก็มาบวงสรวงนะคะ ที่บ้านนะคะของอคุณแม่ทองมวลนะคะซึ่งเป็น เอฟ ซี ของแอดมินด้วยเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะค่ะวันนี้ก็มาบวงสรวงพระองค์ปู่พญานาคนะคะ
ญาณสัพพะอำนาจทัพสุจริต
ที่ว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
มหิทธิเดชทุกพระองค์จงประสิทธิ์ปิติพิธีโดยสรานุภาพชัย
อะไรนะคะ โอ้ยขนลุกเลย ฝนตกแต่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ชัย ขอพร ท้าสหัสในเทวราชอมรวอินโทสาขอพร
ค่ะ ค่ะ
โลกปราวิสิทธิ์ขอพรเทพเรื่องฤทธิ์สถิตทิพยสถานอมรขันสัพพะอนันทจักรวาล
ค่ะ ขณะทำพิธีบวงสรวงนะคะเอฟ ซี นะคะก็เกิดฝนตกนะคะ
ภูมิภพไข วันสัพปองละมอปังรันลุกขรตาวารี
จากคุณแม่นะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ อ่าบอกว่าฝนตกมาสองครั้งแล้วนะคะ
สิงห์อนยสถานละเม
ก็เกิดนะคะมืดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
นหาวสถานอิมานมานอมรเทวาสำนักขอพรเทพสุรรักษ์
มืดแต่ตรงนี้เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์
ที่อื่นไม่มืดเลยเนาะ
จงทรงเทวกรุณา
โอ้ขนลุกเลย
ช่วยอภิบาลบำรุงรักษา
ขนลุกเลยนะคะ
ข้าพเจ้า
ฝนตก
พร้อมด้วย
ฝนตกเฉพาะตรงนี้
สาวทันชนกแจมทาเกิดวันเสาร์ที่
ค่ะ
สิบสาม เดือนกรกฎาคม สองห้าหนึ่งเจ็ด อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ปีขาน
โภคะนะมามิหัง พระสิทธิมังนะโมพุทธายะกามะนาคะ อภินังนาคาสาธุโนพันเต ยะมะยะมะนะโมตัสสะเทวาข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา องค์นาคีนาคา ขออัญเชิญญาณบารมีขององค์นาคีนาคาทั้งสี่เหล่าสิบสองตระกูลผู้วินใหญ่จงได้เสด็จมาเป็นสักขีพยานให้แก่ ในวันนี้ได้กระทำการบูชายาคพิธีตามคติประเพณีบรรพขอท่านทั้งหลายจงได้มาเป็นสักขีพยานข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอทำการถอนคำสาบานถอนคำสาปแช่งถอนคำบนบาน
นี่นี่นี่เมจิกนี่
เออใช่ใช่
ไม่คิดใหญ่ๆ
เอาเอา
เก็บอันนี้
เอา เอาอันนี้ค่ะมันใหญ่
เอานี่โรงไว้หนึ่ง
ใช่เดี๋ยวมันจะติดใบใบ
ครับเลขนะครับมงคลประจำปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
พูดดังๆวะ
ดังไม่ได้เลย
ดังไม่ได้เข้ากันเลย
อ่ะตัวใหญ่ๆสวยเลยจ้ะ
โอ้ตัวหนังสือไม่สวยเด้อสองตัวเด้อ
ไม่เป็นไรคอยสามตัวตรงนี่แหละ
อ่ะ
อ่ะโชว์เลยครับ
หกเจ็ดห้า
ถูกเลขจนได้บ้านได้รถนะครับนี่
โอ้บอก
ถูกเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ปู่ให้ตลอด
อ๋อถูกเลขจนได้บ้านได้รถ
ให้จนทำ
ว่าอะไรนะถูกเลขจนได้บ้านได้รถ
นั่นแหละจน
ถูกมาตลอดครับนี่ท่านผู้ชม โอ้นี่ครับ
ชื่อตำหนักอะไรนะมันแม่บอก
แม่ตำหนักอะไรแม่
ตำหนักแม่มูล
ตำหนักแม่มูล
แม่มูล
ตำหนักแม่มูลโอ้
ศรัทธาท่านมาสิบปีแล้ว
โอ้ศรัทธาท่านมาสิบปีแล้ว
ในองค์ปู่ในองค์ปู่
ใช่ศรัทธาตั้งปู่มุจลินปู่ศรีสโตและแม่ย่าแอ ศรีปทุมมาแล้วก็องค์ปู่ดำแล้วก็แม่ย่ามณีจันทร์
โอ้โหครบ
ครบทุกตระกูลเลยตัวนี้
ใช่
ครบทุกองค์ตัวนี่
ใช่
ครบทุกตระกูล
เพราะว่าเออองค์ องค์ปู่ ปู่องค์ดำว่าท่านก็มาเข้าฝัน
อ่ะปู่องค์ดำก็ได้เข้าฝัน
วันนี้ให้รวยๆกันทุกคนค่ะ
สาธุสาธุ
รวยแล้วอย่าลืมแม่ช่วยกันสร้างโบสถ์ด้วยเด้อโบสถ์อะท่านน่ะวัดหนองอันรุตบ้านเรานี่แหละ
ครับผมครับผม โอ้
ท่านจะบวงเอ่อปีหน้าท่านจะผูกพัทธสีมา
โอ้ครับผม
จ้ะ แต่ตอนนี้ตอนเนี้ยวันที่สิบเก้าเมษายนหลวงพ่อบอกว่าจะปูไอ้ลาดลาดซีเมนต์ข้างโบสถ์
อืมครับ
เพราะว่ากระเบื้องอ่ะหนูไปปูแล้วกระเบื้องโบสถ์อ่ะแต่ทีนี้เหลือแต่ซีเมนต์ก็เลยถ้าหากว่าถูกก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะช่วยกันเพราะ
Bluetooth mode. Bluetooth
ครับผม
ว่าปีหน้าจะได้ฉลองโบสถ์
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสาธุ
จ้า
อ่ะอาจารย์
สาธุ
น้ำเด้อฮันพี่พี่ถ้าอยู่
สา มาถวายเพื่อโบสถ์ ที่ได้ตาสโร มา ที่ได้ตาสโร มาพระธรรมที่ได้นำคำสอนดำรงพระวิ นัย ที่ดำรงพระวินัย นะโม สัมมาสัมพุทธัสสะ อาโมหะการโสก นายานคา บัดนี้จะกล่าวเข้าผู้สมโม ระนีมหานาที สิริโสมอันงดงาม
จากคำมีเทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตะรวนนาคมานีเทพยดาเจ้า ที่อยู่ในต้นไม้พฤกษาสารเคหวัตถุมีเขต รัตนบัลลังก์ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำของอันยืนยืนทองดังคำแสน ชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกตสีสิปตวิปุคะเลอภิสิเกสาปโตโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิ ชายโย ชนะ
ลำหองลำเฮาลูกหลานเฮาช่วยสวัยดี ผ้ากะลำลายหลาย ถวยไทยเดียวองค์พอ สีบลำไม่สาวลำ